วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางไปยังต่างโลก ที่ที่คุณจะพบทั้งหอเหี่ยวขนาดใหญ่ และยังมีอะไรต่างๆมากมายแม้กระทั่งเขาวงกตหน้าพิศวง และอีกทั้งปราสาทสูงเสียดฟ้าในดินแดนแห่งน้ำแข็ง และก็ยังมีเส้นทางของอนาคอนดากินเนื้อสุดอันตราย mod นี้คือ mod อะไรและมีอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมน้องกรณ์นะไม่ได้นะว่าน้องกรณ์เพราะผมน่ารัก แล้ววันนี้เราอยู่กับ mod The Twilight Forest อ่านผิดขออภัย แล้ววันนี้นะเราได้ทำการลง resource pack ไปด้วยนะ พวกใบไม้ขยับได้ เพราะว่ามีน้องๆนะครับ คอมเมนต์มาขอจังเลยตอนกูนอนเนี่ย กูชอบตื่นตอน4 โมงเย็นนะ แต่ก็ทักมาขอว่าพี่ครับพี่ครับลง mod ภาพสวยให้ผมหน่อย <laughs> มันไม่ใช่ mod นะครับ พวกภาพสวยมันเป็นresource pack นั่นเองอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดู resource pack กันก่อนเพราะว่าอยากรู้กันเหลือเกินใช่ไหมเนี่ยอ่ะผมจะลงไปทางด้านของประมาณตัวนี้ จะมีทางด้านของ resource pack ของตัว mod แล้วก็ใบไม้ขยับ แล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใส แล้วก็หน้าตาของ NPC แล้วก็เปลวไฟที่ มันก็จะ สวยนั่นเองเอากูกดผิด ก็ประมาณนี้นะ resource pack ที่ผมลง เดี๋ยวจะมีวิธีสอนด้วย เดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จก่อนแป๊บนึง ก็มีอะไรเยอะแยะนะที่ผมลงไว้นะ แล้วก็ตัว mod นะครับผม mod ตัวนี้จะเป็น mod สำหรับสายที่แบบชอบประจนภัยเลยนะ สามารถเอาไปลงกับ mod เสริมตัวอื่นได้ เช่น mod ปืน mod อะไรเลยนะ โดยส่วนตัว mod นี่ก็จะมีทางด้านของพวกสัตว์ในเทพนิยายต่างๆ อย่างเช่นพวก Skeleton King นะ อันนี้เนี่ยจากแอนิเมชันของฝรั่งนะแล้วก็มีทั้งพวกงูไฮด้ามังกร แล้วก็พวกปลาทรงปราสาทอันนี้กด เอ้าไม่ใช่ อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นบ้านของพิกซี่มั้ง แล้วพวกอะไรต่างๆ แล้วทางด้านนี้มีทั้ง dungeon แล้วก็อะไรต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับผมเราสามารถบินหาได้เลยนะ หรือว่าผจญภัยได้เลยนะ เป็น mod ที่เหมาะแก่สายอยากเล่นแนว MMORPG นะ แต่ไม่มีเงินซื้อเกมอื่นเล่นก็เลยต้องมาเล่น Minecraft โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเสก mod สักตัวเลยดีกว่า ขอเป็น ตัวนี้ละกันอนาคอนดี นี่อนาคอนดี บอกได้เลยว่าตัวนี้ <laughs> มันจมทรายตัวจมทรายไปแล้วอนาคอนดีจมทรายไปแล้วเลื้อยยาว เลื้อยกระชากมิติเลื้อยกระชาก CPU กูไปด้วย โคตรกระตุกเลยดูดิ ดูงูดูหน้าตาของงูหน่อยส่วนเจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะมีเป็นเหมือนเขาวงกตนะ ถ้าเราหลงเข้าไปก็จะเจอมันนั่นเองนะ เป็นมอดเป็นตัวที่อันตรายเลยนี่อนาคอนด้านะ มันชื่อนากา อะไรวะ นากา นากา รู้หรือเปล่า มันไม่ชื่อนากา แต่มันชื่อ นาคี มันชื่อคำแก้วทำไมล่ะครับ อีคำแก้วเป็นงู ไม่หาวะเลิกเล่นดีกว่า <laughs> ก็ประมาณนี้นะไอตัวบอสตัวนี้นะที่จริงมีบอสอื่นมากมายเลยอย่างเช่นบอส พวกเมดูซ่าเอ้ยเมดูซ่าไม่ใช่บอสนี้นี่แต่ว่ามันมีพวกทางด้านของไฮด้าอยู่ ยิงธนู ยิงธนู ฆ่าเจ้านี่ต้องฆ่าที่หัวเท่านั้นตายไปมาฆ่ามึงจะสละ เป็นบอสนะ พอตายปุ๊บก็จะมีกล่อง drop ด้วย drop มาก็จะมีทั้งลูกพีชอะไรด้วยถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดพร้อมหัวอนาคอนดี เอามาใส่ได้ไหมเนี่ยอนาคอนดีเฮ้ยใส่ได้ด้วย ทุกคนดู หัวอนา <laughs> เฮ้ยใส่เข้าไปเหมือนตัวในไอ้หนังเรื่องนั้นเลยอะไอตัวจระเข้อะหนังเรื่องไอทีมพีชีพอะมันชื่ออะไรวะลืมละ มีบอสตัวอื่นเยอะแยะเลยนะครับมีทั้งเกาะลอยฟงลอยฟ้าหรือนู่นนั่นนี่เดี๋ยวหาไฮดราก่อนดีกว่านี่ไงไฮดรา นี่ไฮดราผมขอแนะนำตัวนี้ ดูเอานี่มันแมงมุมกูอ่านภาษาอังกฤษยังไงเนี่ย ไม่ใช่ อันนี้มันแมงมุมพิษพิเศษกัดทีนี่กลายเป็นสไปเดอร์แมนเลยคนละเรื่องเหี้ยนะกองอันนี้มีอะไรบ้างตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยมีอุ้ย ลูกบาศก์ ลูกราคาถูกเพราะอะไรนะครับลูกบาศก์ กูไม่เล่นก็ได้ว่ามุกเนี่ย เก็บมุกไม่หาคนดูเครียดนะมาดูตัวนี้นะดูเยติ ดูเยติดิว้าดูปากมันดิครับ ดูปากมันเนื้อเป็นอะไรกูเนี่ย ไม่ใช่ปากมันหรอกปากกูเริ่มเป็นแล้วมีเยติอุ้ยดาบพวกนี้ damage เท่าไหร่เนี่ยต้องอุ้ยตีไฟตี ทำไมเสียงเยติแปลกๆวะ ตาย ดาบเพลงต้องดาบต้องสาบ มีอะไรอีกบ้าง มีไฮดราอยู่ไหนวะเนี่ย ไฮดราอยู่ไหนวะ ไอหัวนี่มันชื่อไฮดรา H Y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  ปึ๊บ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 อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ What the fuck อ๋อ พวกกอบบินเหรอ กอบบินหรืออะไรวะก๊อบเสียงดูเสียงดิ <laughs> เฮ้ยเสียงน่ารักจังเลยอ่ะแต่ดูน่าจะไม่น่ารักสำหรับตอนเอาชีวิตรอดนะ โอ้ยตายเถอะกูรำคาญ ฆ่าแม่งเลย <laughs> มันไส้เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มี ไฮดรากูอยู่ไหนเนี่ย นี่ไม่ใช่ เอ้ย โกอะไรวะ กอบบินเหรอ โอ้ยกอบบิน มันคือกอบบิน กอบบินถือหอก อ๋อ <laughs> เสียงน่ารักมากเลยอะกอบบิน ทำไมนายเสียงน่ารักมากเลยไฮด้ากูอยู่ไหนวะเนี่ย ไฮดราไฮดรานี่ไงไฮด้าเรามาดูสุดยอดบอสที่อันตราย ไฮดรานั่นเอง โอ้ยดูมันพ่นไฟ มีสองหัวสามหัวอีกหัวหนึ่งโอ้ยเพิ่งโหลดไม่เสร็จ เอาทำไมหัวมันโหลดไม่เสร็จนะโดยไฮด้านะถ้าเรายิ่งตัดหัวมันแบบ ยิ่งตัดหัวไปเรื่อยๆนะ มันก็จะยิ่งแยกหัวออกมานะ ตายแม่ตายแม่ ทำไมไม่ตายวะ ตาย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  ทำไมตีไม่โดนวะ ไหนลอง อ๋อต้องธนูยิงเหรอ โอ้ยเนี่ยตอนนี้ นี่ เอ้ยเอ้ย โอ้ยเลือดมันเยอะเกินเอานี่ไป โอ้ยตียังไงก็ไม่ตายงั้นแปลว่าเราปล่อยไว้นี่แล้วกัน
2 hours later.
โอเคทุกคนหลังจากเมื่อกี้ผมบินไปแล้วอยู่ดีคลิปของผมมันก็พอดเฉยเลย <laughs> เนื่องจาก CPU กูรองรับไม่ไหวโอเคบินไปนะผมก็ไม่ค่อยเจออะไรสักอย่างนะเพราะว่าเราจะต้องทะลุมิติไปนั่นเองผมก็ลืมเหมือนกันว่า mod ที่มันจะต้องทะลุมิติโอเคไหนลองดิ ทำไงวะกูลืมแล้ว โอเคทุกคนผมจำได้แล้วกูก็ลืม mod นี้มันไม่ได้เล่นเป็นเดือนแล้วโอเคอันดับแรกเราจะต้องใช้ดอกไม้ในการ อัญเชิญพระไตรปิฎก เกี่ยวอะไรวะ นี่ทำไมมันวางไม่เหมือนกันเลย วางดีๆดิเอ้ยช่างมันเถอะไหนลองถ้าดอกนี้ไม่ได้ก็ไหนดู เห็นเปล่าแค่เราวางดอกไม้แบบนี้นะฮะ อะไร แค่เราวางดอกไม้แบบนี้แล้วเราก็กระโจนลงไปได้เลยปุ๊บ เป็นไงนี่แหละวิธีมาต่างโลกโดยไม่ต้องโดนรถบรรทุกชน มาถึงแล้วโลกต่างมิติตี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 โลกที่ทุกคนจะได้เกมกูจะไม่พอใช่ไหมอู้ดูดิ มีหออะไรก็ไม่รู้ด้วยอันนี้มันหออะไรเนี่ย น่าจะเป็น ดันเจียนเอาไว้ตีบอสนะครับผม ประตูมีกูไม่เข้ากูทะลุเข้าแบบนี้แหละแล้วไงใครแก เกาแกในน้อง ไหนดูดิ โอ้มีหีบอยู่ตรงนี้ด้วย อุ้ยมีพัดกระพายเอาไว้ทำอะไร พัดลมเหรอ อุ้ยมีอะไรตรงนี้ด้วย เอ้ยผมว่าผมลง resource pack ไอ้นี่ไว้อยู่นะ อันนี้เพิ่มความท้าทายนี่ ไม่ต้องปักก็สว่างได้ ว้าวดูดิครับ นี่มันเป็น dungeon ที่ชัดเลย มีอุ้ยตัวอะไรเนี่ยหนังสือ อุ้ยมีหนังสือบินได้ด้วยน่ากลัวจังเลยอย่าสอนวิชาคณิตให้กูนะ น่ากลัวจังเลยอ่ะอุ้ยนี่มันอุ้ยแมงมุมซีดเปล่ามีหน้าขาวบนหัวน่าจะเป็นแมงมุมซีด ในนี้ทางเข้าโอ้โหโอ้ยเอา นี่แหละโลกต่างมิติ ที่มีทุกอย่างอย่าบินดีกว่าบินเร็วเดี๋ยวภาพโหลดไม่ทันกูเกมพอดอีกว้าวมีอะไรก็ไม่รู้เอาตีมั่วเลยเกอ มีหิงหอยนะครับหิงหอย หิงหอยนี่เป็นคน อีสานครับเพราะอะไรครับ เพราะว่า หิงห้อย คุณจักบอเพราะว่านายห้อยเขาเอิ้นโอ้ยอะไรของกูเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีหมูป่า คุณรู้ไหมครับหมูป่าเนี่ย ก่อนที่มันจะเป็นหมูป่าเนี่ยมันเป็นหมูมาก่อน <laughs> คือกูจะเล่นอะไรนะกูไม่เล่นก็ได้วะเดี๋ยวคนจะหาว่ากูปัญญาอ่อน mod นี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีสอนลงกันเลยดีกว่าผมก็ไม่อยาก spoil อะไรเยอะไม่ใช่หรอกกูขี้เกียจหาพวกมึงก็ไปเล่นกันเองว่ามันมีอะไรกันบ้างนะแต่วันนี้ไปดูวิธีลงกันเลยโอเค let's เฮ้ยอะไรวะ เมื่อกี้เหมือนมันตกมันแตกเองเหรอ เฮ้ยสุดยอด ตกจากที่สูงไอ้นี่แตกด้วยว้าว น่าตื่นเต้นตรงไหนเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันไปดูวิธีสอนลงกันเลย let's go โอเคนะครับผมเรามาถึงหน้าของ mod สักทีโดยตัวนี้ก็คือ mod ของมันนะครับผมตอนนี้ mod อัปเดตไปอยู่ที่เวอร์ชัน 1.21.1 นะถ้าใครที่อยากจะเล่นเวอร์ชันล่าสุดก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าใครนะฮะที่ยังอยากจะเล่นเวอร์ชันเก่าๆอยู่นะเพราะว่ากลัวเวอร์ชันใหม่ลงแล้วมันเจ๊งก็มาที่ TL ครับผมให้ทุกคนมาที่ TL mod นะฮะมาปุ๊บแล้วก็ให้คุณทุกคนกดสร้างไปที่เวอร์ชันของ1.19 ใน TL อ่ะมันจะมีแค่ถึง 1.19 1.19 ถึงไหนวะแป๊บๆกูลืม 1.19.2 ก็ให้ทุกคนนะครับกด ไปแล้วก็หาคำว่า 1.19.2 อยู่ตรงไหนเอ่ย1 จุดเอา1จุดนี่ไง 1.19.2 แล้วก็ตั้งชื่อปุ๊บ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 แล้วก็เคลียร์ทีบ เคลียร์ทีบไปเลยนะฮะจากนั้นนะไปมาที่คำว่า mod นะฮะ mod ตัวนี้จากนั้นก็พิมพ์ไปเลยหรือว่าก๊อปวางก็ได้เนี่ยเอาก๊อป the อันนี้จะเป็นฟอร์มอ่านไม่ออกมันก็จะมีทั้ง2ตัวนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นทางด้านของ เหมือนโลกต่างมิตินะแต่ที่จริงแล้วแค่โหลดตัวนี้มาก็สามารถเล่นได้เลยนะ ตอนนี้มันอาจจะขึ้นบอก 1.21.1 นะแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันยังเล่นได้แค่ 1.19.5 เพราะว่าผมเคยลองแล้วเอาเวอร์ชั่นของ 21 มาเล่นใน TL เนี่ยมันเล่นไม่ได้ เหมือนว่าฟอนต์มันยังจำอยู่ที่ 1.19 นะก็ให้ทุกคนกดติดตั้งไปเลยนะครับแค่นี้มันก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการลงแล้วส่วนวิธีการลงภาพสวยนะฮะอันนี้มันขึ้นอยู่กับ CPU คอมของพวกคุณด้วยนะบางทีคอมคุณถ้ามันกากเกินไปก็ ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะ ถ้ามันกากเกินไปก็ไม่จำเป็นต้องลงนะฮะให้ทุกคนนะกดลบตัวนี้ไปก่อนแล้วก็กด enter ปุ๊บ แป๊บค้างอยู่ มาที่คำว่า Resource Pack มันก็จะมีทางด้านของพวกตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกบล็อกพวก mod พวกอะไรต่างๆนะไอตัวนี้นะก็จะเช่นบล็อกเพชรถ้าเป็นบล็อกเพชรหรือว่าบล็อกอื่นจะเรืองแสงก็ใส่ไปได้เลยหรือว่าพวกหน้าตา NPC บางอันนะฮะในนี้มันก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะเพราะว่ามันกากอย่างเช่นเนี่ยตัวนี้ผมใช้งานได้มันขึ้น 1.21.6 ใช่ไหมแต่ว่าที่เอาไปใช้จริงๆอ่ะใช้ได้ 1.19.2 แล้วก็พวก sky เนี่ยเห็นไหมพวกนี้ผมลงเมื่อกี้อ่ะ คือตัวที่ผมลงนั่นเองนะฮะก็คือพวกใบไม้ขยับ ฟ้า แล้วก็พวกอะไรนิดหน่อยนะ ก็กดติดตั้งไปได้เลยนะฮะเช่นตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วยที่ผมลงเพราะว่ามันเพิ่มความน่าตื่นเต้นดี night vision ผมไม่ค่อยอยากเอาไปเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ cool แล้วก็พวกหน้าตาของ ชาวบ้านหรืออะไรต่างๆบล็อกเพชรเรืองแสงเอาไปด้วยกันดีแล้วก็มาที่ตัวที่2นั่นก็คือพวกคลื่นน้ำหรือความพลิ้วไหวเรามาที่ตัวนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ทางด้านของพวก แสงพวกแสงพวกอะไรต่างๆคลื่นน้ำคลื่นทะเลก็ต้องกดดูดีๆด้วยนะฮะบางครั้งมันอาจจะทำให้คอมคุณแหลกจนค้างได้ผมเคยโหลดตัวหนึ่งเว้ยจำไม่ได้แล้วตัวไหนแต่โหลดเข้าไปปุ๊บกดเข้าไปเล่นครั้งเดียวเกมกู pause เลย เครื่องค้างเลยกูต้องกดรีคอมได้ไม่ทันนะ เพราะว่าบางอันนะมันเยอะเกิน มันต้องใช้การ์ดจอดีๆนะการ์ดจอกูยังมือสองอยู่เลย ส่วนตัวแล้วว่าเมื่อกี้ผมใช้เป็นทางของตัวนี้นะเช่นให้พืชขยับให้อะไรขยับ พวกนี้นะฮะถ้าคุณกดใส่ไปแล้วมันจะไม่มันจะใส่ซับกันไม่ได้คุณต้องเลือกอันไหนอันนึงนะเข้าใจปะ ต้องเลือกอันไหนอันนึงเพราะว่าถ้าเลือก2อันมันจะปิดอีกตัว เข้าใจนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเลือกทางด้านของ ตัวไหนไปดีตัวนี้แล้วกัน ถ้าสมมติว่าเราใส่2อันปุ๊บเห็นไหมมันจะปิดตัวแรกของเราทันทีเลยเราก็ต้องเลือกเอาอันไหนอันนึงนะ แล้วก็พวกตัวเนี้ย มันจะมีความแตกต่างกันไอ้พวกตัวนี้เกี่ยวกับบล็อกเกี่ยวกับ monster เกี่ยวกับอะไรต่างๆส่วนตัวนี้เกี่ยวกับแสงเงาคลื่นน้ำหรือวิวนั่นเองโอเคก็ประมาณนี้พอเสร็จปุ๊บอะไรปุ๊บเราก็แค่กด นี้เกมขึ้นมาได้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองนะ โอเคนะครับทุกคนพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะฮะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะไม่ต้องตกใจนะครับรอสักพักแล้วปุ่มนี้มันจะกดได้นะปุ่มนี้มันจะเป็นเหมือนให้เราเข้าไปชมผู้พัฒนา mod นั่นเองนะถ้าเรากดเข้าไปนี้มันก็จะพุ่งเข้าตรงเว็บไซต์เลยอันนี้เราไม่ต้องสนเรากดมาปุ๊บอะไรก็ตามเสร็จเรียบร้อยแล้ว mod เราเล่นได้ Resource Pack เราทำงานหรือเปล่าทำงานฮะเพราะถ้ามันทำงานมันจะอยู่ฝั่งนี้นะ บางอันมันจะบั๊กนะแปลว่ามันใช้งานไม่ได้ก็เราแค่กดถัดไปถ้ากดกลับมาฝั่งนี้มันก็คือใช้งานไม่ได้ ก็คือตอนนี้มันเปิดอยู่ถ้ากดมาฝั่งนี้ก็คือไม่เปิดเข้าใจนะ งงอะไรเนี่ยงงอะไรเนี่ย ไม่ได้งงหรอกมีแต่มึงงงคนเดียว โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการลง mod เทียวโอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสอนวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันส่วนลิงก์ของ mod ที่ผมลงไว้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะ จะได้แบบก๊อปวางเลยจะได้จบๆนะ ไม่ต้องอะไรเยอะนะฮะเพราะว่า บางครั้งนะผมไม่ค่อยอยากจะลง mod จากภายนอกเอามาข้างใน TL เท่าไหร่เนื่องจาก mod ข้างนอก TL อ่ะมันไม่อ่านเอาอย่างเช่นเอา mod ตัว อย่างเช่นเอา mod ตัวเนี้ยมันเป็นของเวอร์ชัน มันเป็นของเวอร์ชันของ 21พอเอามา 21.1 ใช่ไหมแต่พอเอามาเล่นใน TL อ่ะเวอร์ชันเดียวกันกับ TL อ่ะมันเล่นไม่ได้เว้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเพราะอะไรนะแต่เอาตรงๆถ้าใครยังเล่น TL กับเหมือนผมเนี่ยก็ทำแบบผมซะเลยนะฮะหรือไม่ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับมันจะมีเป็นไฟล์ mod ที่ผมเก็บรวบรวมไว้นะก็แค่กดปุ๊บแล้วก็ลากใส่ mod เลยก็ได้นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็งงอะไรหรือเข้าใจอะไรก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ส่วนภาพสวยก็สอนลงแล้วที่เหลือก็ทำเองสำหรับนี้น้องกอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายผม